ที่เราได้มาเวียนเทียนที่เราได้ มาทำบุญตักบาตร ก็เป็น พรหมจรรย์ชั้นล่างๆแต่การฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นพรหมจรรย์ชั้นสูง ที่เมื่อเราฟังแล้วจะทำให้เราเกิดสติและปัญญา จึงมีความสำคัญและจำเป็นในการฟังธรรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในพระศาสนา นะดังนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ากาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาลตามโอกาสเป็นมงคลอันสูงสุดถือว่าญาติโยมที่ยังพอมีเวลาอยู่ตรงนี้ นะ ถือว่าเป็นผู้มีปัญญาเป็นคนมีบุญอีกครั้งหนึ่งเนาะที่จะได้รับเอา ธรรมะ ที่ให้สติปัญญาแก่กันและกัน นี่คือ จริงๆใจความสำคัญของพระศาสนาหรือใจความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนาอยู่ตรงที่การฟังธรรม มาหลังจากที่ ฟังธรรมจบเรียบร้อยแล้วอาตมาว่าโยมจะรู้เรื่อง เกี่ยวกับวัน อาสาฬบูชาเกี่ยวกับธรรมะอีกมุมหนึ่ง ซึ่ง พระอาจารย์แขก นะเป็นพระที่ ผ่านการปฏิบัติมายาวนาน อยู่ป่าอยู่เขา เรียกว่าทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้น เคยนั่งสมาธิ ตกขอนมงขอนไม้ก็ผ่านมาแล้ว อาตมาเล่าให้ฟังกระซิบโยมให้ฟังเบาๆท่านไม่ได้ยิน <laughs> นะท่านอาจารย์มิสุโอะไปนั่งกรรมฐานกับท่านอาจารย์ที่วัดอาจารย์มิสุโอะ นะ พระอาจารย์แขกเนี่ยนั่งสมาธิอยู่บนขอนไม้เขาไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน15 วันนะปฏิบัติเข้ม ปรากฏว่านั่งบนขอนไม้ตกปุ้มลงไป สมาธิลึก นะ เลยลงปุ้มลงไปข้างล่าง อาจารย์มิสุบอกว่า นั่งสมาธิอย่างนี้ไม่เป็นสมาธิหรอกนั่งอย่างนี้เป็นสมาธิ นั่นนั่นการเทศเราอยู่นั่น นะ ก็เดี๋ยวเราจะได้แผ่การเทศด้วยท่านอาจารย์แขกตั้งใจที่จะทำจำพรรษากับเรา แต่เผอิญว่า <laughs> ท่านถือพาสปอร์ตของอเมริกัน มาได้เข้ามาได้แค่3 เดือน ก็ต้องออกพอดีท่านอยู่ครบแล้ว ท่านก็จะแวะเวียนไปจำพรรษาที่ประเทศอังกฤษ นะก็อย่างน้อยแล้วเราติดกันเทศก็ได้ส่งค่ารถค่าลาท่านป้าปัญญาก็ดูหน่อยเอาขอเชิญเราอาราธนาธรรมพร้อมๆกันนะ เอาพร้อมแล้ว1 2 3พระมา จะโลกัง ทิปติ สหัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวารังอายาจาทาง สันติ ทัสสันตัง ปาราชัง เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ครับได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ วิศาล ธนปาโลพระอาจารย์แขกได้แสดงธรรมโปรดคณะสัตยาญาติโยมพุทธบริษัทที่มาร่วมงานวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ขอกราบอาราธนาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญสะอุจจโย ตีติ ก็ขอให้ญาติโยมนั่งเอามือลงนั่งตามสบายนะ ตั้งใจ ตั้งอยู่ที่ใจไม่ได้ตั้งอยู่ที่มือ ขอให้ตั้งใจฟังนะ <coughs> จะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้เป็นมงคลกับชีวิต ก็ ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทั้งหลายท่านี้ที่ได้มีโอกาสมา ทำบุญวันเข้าพรรษา อาตมาเห็นแล้วก็ปลื้มใจเพราะว่าทุกคนมีความพร้อมเพรียงกัน การทำบุญเข้าพรรษาที่อาตมาได้เกริ่นไว้ตอนแรกว่า เป็นวันของพระที่จะเข้าอยู่จำพรรษาช่วงไตรมาส3 เดือน ในพระพุทธองค์ ตอนแรกไม่ได้ทรงบัญญัติหรอก แต่ว่า เกิดเหตุการณ์ภิกษุเมืองฉัพพี 60 รูป ต้องการที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็เดินทาง รอนแรมมาบุกข้าวบุกไร่บุกนาชาวบ้านเขา จนจีวรเปียกชุ่มไปหมดเลยพระเจ้าก็ถามว่าพวกเธอมาจากไหนบอกมาจากเมืองนู้นไกล บอกว่าโอ้โหแล้วเธอรอนแรมมาตลอดเนี่ยไม่หยุดพักเลยใช่ไหมบอกไม่หยุดพักเลย ชาวบ้านนั่นแหละเป็นคนเป็นร้องเรียนว่า มาพระพุทธองค์ทำไมปล่อยให้ภิกษุเดินเพ่นพ่านในช่วงฤดูฝนข้าวเขาก็จะเกี่ยวกันแล้ว นาก็ดำกันแล้วอะไรกันแล้วเนี่ยจะทำลายข้าวกล้าเขาทำลายอะไรเขาพืชไร่สวนเขาจะเสียหาย เมื่อชาวบ้านเป็นคน ร้องเรียนพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงบัญญัติว่า เมื่อถึงฤดูกาลเข้าพรรษา ฤดูกาลเนี่ยเขาเรียกวันหนึ่งค่ำเดือน 8เนี่ย ภิกษุก็ควรจำพรรษา ห้ามไปไหนในเวลา3 เดือนจนกว่าจะเกี่ยวข้าวหรือว่าทำภารกิจของชาวบ้านเขาเรียบร้อยแล้วนี่เขาเรียกว่าโลกวัชชะ เขาเรียกว่าภัยทางโลกโลกวัชชะตัวนี้นะแปลว่าภัยทางโลกคือไปเบียดเบียนเขาจนเขาเกิดความเสียหายนะตั้งแต่นั้นมาโยมเมื่อพระเจ้าบัญญัติอะไรเสร็จแล้วพระก็ต้องอยู่จำพรรษาไปไหนไม่ได้ไปนอนค้างคืนที่ไหนไม่ได้นอกจากมีเหตุเกิดจำเป็นขึ้นมาเช่น ภิกษุองค์รูปหนึ่งกสันอยากจะสึก อุปัชฌาย์ป่วยพ่อแม่ป่วยหรือญาติโยมท่านนิมนต์ที่จะ ต้องการที่จะทำบุญลูกวันเกิดลูกสาวหรืออะไรมันไกลเนี่ยก็ไปค้างอ้างแรมได้แต่ต้องใช้การว่าสัตตหะไป ต้องมีการขออนุญาตเขาเรียกขออนุญาตพระเถระในอาวาสนั้นจึงจะไปได้และไปได้7 วัน เนี่ยวิธีการเข้าพรรษาของพระเริ่มมาต้อง 2,500 ปีแล้ว รวมถ้าเกิดว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆก็ 2,600 ปี ยาวนานมาถึงปัจจุบันเนี้ยฉะนั้นแล้วเมื่อพระได้เข้าสู่จำพรรษาในอาวาสที่มีกุฏิวิหารพร้อมเสร็จแล้ว ประชาชนก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องฝึกตนเองด้วย ฝึกตนเองโดยการถือศีล สมาทานศีลอย่างที่สมาทานศีล5เนี่ยวันนี้นะตลอดเลย3 เดือนเลยนะอย่าถอนนะ อย่าถอย อย่าถอยถอนก็อย่าทิ้งเอาเก็บไว้เก็บไว้จนกว่ามันจะตายไปคนละข้างอ่ะคือฝึกตัวเองหรือบางคนก็ หัดไปเที่ยวไหนนานๆก็กลับมาบ้านบ้างสมาทานไม่กินเหล้าแล้วนะ3 เดือนน่ะกินมา360 กว่าวันแล้ว หยุดซะบ้างเนี่ยมีโอกาสให้สร้างบารมีโยมมีโอกาสให้ญาติโยมได้สร้างบารมีในขณะที่เข้าพรรษา เป็นโชคดีนักหนาเพราะบางคนไม่เคยทำอะไรตลอดเป็นหลายๆปีแต่เมื่อได้ยินข่าวว่าพระเข้าจำพรรษาแล้วเป็นช่วงที่ปฏิบัติตนเพื่อจะเข้าถึงทางแห่งพระนิพพานฉะนั้นเราก็ควรที่จะทำบ้างมีโอกาสที่มันอะไรเขาเรียกว่า กินมากพูดมากตัวโลดตัวแหลหรือว่าอะไรนะเราก็ทิ้งบ้างเนาะคือมันเป็นประจำของคนทุกคนมีทุกคนอิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับหรือว่าก็หัดละหัดทิ้งหัดอะไรก็เรียกว่าลดละแล้วก็เลิก หัดทำคือมันทำยากยอมรับเข้าใจอยู่ว่ามันทำยากเพราะเราฝึกมาจนนานแต่คราวนี้เมื่อเราทำแล้วโยม เหมือนกับคนที่ว่าจิตที่คิดจะให้ดีกว่าจิตที่คิดจะเอามันจะเบามันจะโปร่งมันจะโล่งมันจะลื่นมันจะโอ้โหสุดจะพรรณนาโยมสังเกตโยมให้ใครมันจะโล่งโอ้โห ไม่ใช่หมดตัวนะให้แบบพอประมาณให้แบบที่เราแล้วยังทนอยู่ได้นั่นแหละคือเนี่ยจิตที่เป็นบุญโยม ไม่ใช่บุญที่ปากจูๆบาปที่ปากแบนๆไม่ใช่งั้นนะบุญคือความอิ่มใจ สุขใจสบายใจเมื่อเราทำบุญเนี่ยวันเข้าพรรษาโยมพระท่านก็สมาทานสวดมนต์ไหว้พระบางองค์ท่านนะ อาตมาเคยนะไออยู่ในป่าแล้วก็ถือไม่ได้อยู่ข้อเดียวอย่างที่อาจารย์ท่านว่าน่ะข้อเนสชิกอ่ะได้แค่4 วันอดนอนหล่นขอนตูมลงมาเลยนะได้แค่4 วันนอกนั้นธุดงค์อีก10 กว่าข้อทำได้หมด ทำได้หมดนอนกลางแจ้งไม่นอนที่มุงที่บังเลยนะ3 เดือนแต่ในพรรษาถ้าไม่ให้ทำ จะต้องมีที่มุงที่บังอยู่มาตลอดฝึกฝนตนเองมาตลอดเลยนะนั่นแหละเขาเรียกว่าการฝึกตัวเองเพื่อสร้างบารมีเนี่ยฤดูกาลเข้าพรรษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีประเพณีมาประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วตอนที่พระเจ้า ในพรรษาภิกษุต้องปฏิบัติแล้วทำยังไงญาติโยมก็เห็นว่าก็เลยมีการหล่อเทียนหล่อเทียนมีมา 2,000 กว่าปีเลยโยมหล่อเทียนตามพรรษาเพราะพระท่านต้องใช้จุดเทียนสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมทำสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วก็อาตมาได้เห็นนะ ญาติโยมมีความสามัคคีกันบางคนกูทำมาได้กูก็ลำอย่างเดียวก็ดีลำถวายพระเจ้าก็ดีนะเป็นการดีใช่ไหมได้เอ็กซ์ไซส์ได้อะไรต่ออะไรนะมาแล้วมีจิตเป็นกุศลต้องการถวายพระเจ้าโดยการหล่อเทียนสมัยโบราณเมื่อ 2,000 ปีเขาก็ทำอย่างนี้โยมเขาก็มีชาวบ้านรวมกันหลายๆคนมาเพื่อจะหล่อเทียนเพื่อให้พระภิกษุได้ใช้ให้เกิดแสงสว่างให้เกิดปัญญาและอธิษฐานนะว่าถ้าฉันทำบุญโดยการหล่อเทียนนะขอให้ฉันมีปัญญาเหมือนเปลวเทียน แม้มันจะละลายตัวเองไปแต่ปัญญาก็จะเกิดขึ้นกับเราเขาอธิษฐานเขาทำเวลาที่เราหล่อเทียนนะเขาก็ทำอย่างนั้นกันคนโบราณมันทำมาและอาตมาจึงได้เห็นว่า คนเกิดความสามัคคีกัน ไม่แบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่งพรรคเนี่ย เห็นชัดๆก็คือเวลาที่เขาหล่อเทียนตามบ้านนอกอ่ะ เพราะทุกคนต้องมาช่วยกันไม่ว่าข้าราชการไม่ว่านายอำเภอเจ้าคณะจังหวัดหรืออะไรแม้พระเจ้าอาวาสทุกคนจะต้องมาร่วมกันเขาเลยเกิดความสามัคคีวันนี้อาตมาก็เลยไปเจอกลอนบทหนึ่งชอบใจมากเลยจะฝากโยมให้ เขาบอกว่า ความสามัคคีนะนำสุขมาให้ มันมีเรื่องเล่านะเขาบอกว่า ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนนั้นมีคุณแก่ตาเสียจริงๆตีนจึงได้พาตาพาไปที่ต่างๆตาจึงได้ชมนางและช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นดวงตาจงประวิงว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชาเนี่ย ไอ้ตีนมันคุยโม้แล้วนะ ตาได้ฟังตีนคุยโม้ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนเดินไปได้ก็เพราะตา ดูมักคาเศษแก้วหนามไม่ตามตีน เพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่า ตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่น สรุปแล้วตามีค่าสูงกว่าตีนทั่วธานินตีนไปได้ก็เพราะตาเนี่ยตาก็คุยได้ ตีนได้ฟังให้ข้างแขนแสนจะโกรธ เร่งกระโดดโลดไปใกล้หน้าผา เพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่าตาดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดดก็พี่โลดแกล้งระงับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงยตกผาเลยตายห่าทั้งตาตีน โยมอย่าคิดว่าโยมเก่งคนเดียวนะ โยมอย่าคิดว่าโยมมีความสามารถคนเดียว คนอื่นเขาก็รู้คนอื่นเขาก็ทำได้แต่บางครั้งเขาไม่ทำ บางครั้งเขาไม่อวด รวงข้าวคราวสุกน้อมรวงรุง รวงรีบชูลงตรงสู่ฟ้า เฉกปาดฉลาดโยงยิ่งคมตนแห่แมลงป่องมีพิษน้อยอวดอ้างฤทธีตัวแมลงป่องมันเจอใครแล้วมันก็โชว์หางเลยนะ จะต่อยเขาคิดว่าตัวเองเก่งมีพิษหน่อยเดียวฉะนั้นคนเราถ้าลดตัวลดตนอะไรจะได้เนี่ยมันก็จะมีความสุขอยู่กับคนอื่นก็ไม่เอาอีโก้ไปข่มเขาอยู่กับใครก็ไม่เก่งไปกว่าตากับตีนะเพราะตายหาทั้งคู่ ใช่ไหม ถ้าเราอยู่เรื่องการทำงานสามัคคีวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมก็เจริญถ้าขาดกันก็วัดก็บรรลัย ดีไหมเพราะว่าบวรบวระคือวัด บ้านวัดแล้วก็โรงเรียน3อย่างรวมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สามัคคีนั่นจะอามาถึงจุดหัวข้อไว้ว่าการสะสมบุญที่กระทำเนี่ยจึงทำให้เกิดความสุขเนี่ยวันเข้าพรรษาได้2อย่างแล้วนะเนี่ยพระจำพรรษาเราก็มีโอกาสสมาทานรักษาศีลและสองมีการหล่อเทียนและมีการมีความสามัคคีพรรษานี้เข้าวัดถ้าพรรษานี้ดูจะโง่ไหม คนก็บอกเข้าวัดเราโง่กูยอมโง่ก็ได้นะใช่ไหมอาจจะมีบางคนอย่างนั้นก็ได้ยอมโง่เข้าวัดแต่ว่าเพื่อฉลาดในการต่อไป จริงไหมเนี่ยมาฝึกเข้าไป2อย่างก็ได้นะและอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือจะพูดไม่นานเดี๋ยวโยมหนีหมดพูดนานแล้ว <laughs> นะวันอาสาฬหบูชาโยม วันอาสาฬหบูชาคือวันที่ 21 15 ค่ำที่ถึงวันพรุ่งนี้เราก็ทำพร้อมกันทีเดียวคือวันที่พระเจ้าพูดถึงเรื่องอะไร มหัศจรรย์มากโยม พระเจ้าพูดถึงอริยสัจสี่และเป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงแสดงธรรมให้กับใครโยม โอ้จำไม่ได้เฉยบางคนเฉยเฉยเฉยดับเบิ้ลเฉยสลัมมาเฉยแต่มาจะบอกให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ฤาษีทั้งห้าที่ตามพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ตอนที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกริยาแล้ววันหนึ่งพระองค์เห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แล้วท่านก็หัน กลับไปกินอาหารคนก็เลยคิดว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคิดว่าพระองค์เวียนมาซึ่งความมากๆแล้วเสร็จแล้วทำไงรู้ป่ะ ก็เลยหนีหายหมดทำให้พระเจ้าอยู่ปีกวิเวกคนเดียวสามารถที่ทรมานตนปฏิบัติตนนะ6 ปีเต็มแล้วก็บรรลุธรรมและไปโปรดใคร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันอาสาฬหบูชานี่แหละหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ทรง เขาเรียกว่าแผ่เครือข่ายพยานออกไปจากสรีระของพระองค์เองไปถึงไปกระทบกับฤาษีตนหนึ่งก็คือโกณทัญญะองค์แรกโอ้วันนี้เองเป็นวันที่โกณทัญญะจะบรรลุธรรม จะเข้าถึงพระโสดาปัตติมรรค พระองค์ก็ทรงเดินไปโปรดวันนั้นที่ทรงเทศฤาษีนะเห็น ทั้งห้าคนเห็นพระเจ้ามาโอ้สงสัยพระพุทธเจ้าต้องการอุปถากแล้วเมื่อก่อนรู้อุปถากอยู่แล้วเสร็จแล้วพระองค์เวียนมาซึ่งความมากๆหันไปกินข้าวกินน้ำเราก็ไม่เอาแล้วปรึกษากันว่าจะไม่ต้อนรับเห็นมาแต่ไกล แต่ด้วยความที่พระองค์เป็นพระสัพพัญญู รู้ทั้งปวงคือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาตมาบอกตอนแรกอะที่บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัปเป็นพุทธเจ้าปัญญาธิกะเจริญธรรมมาด้วยปัญญาธิกะ นึกไว้ในใจ9อสงไขยเปล่งวาจา7อสงไขยแล้วก็ บำเพ็ญบารมีเนี่ยอีก4อสงไขยแสนมหากัปใครขอดวงตาก็ให้ขอแขนก็ให้ขอเลือดก็ให้เราได้ยุงกัดหน่อยตกพวกเลยนะพระองค์นะก็ขอตาปุ๊บยกให้เลย เสือแม่ลูกอ่อนอยู่ข้างล่างนะองค์ว่าโอ้โหตกมือเลยมันโลตรงไปส่งไปใส่ที่หลุมไม่สามารถจะขึ้นมาได้พระองค์บอกบารมีเราจะเริ่มเต็มก็วันนี้โดดลงไปให้เสือกินเลยเพื่อเสือจะได้มีกำลังเอาลูกขึ้นมาจากบ่อ เราถ้าเห็นแค่นั้นนะเสร็จกูละงานนี้กินทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะจริงป่ะมันคิดคนละมุมพระโพธิสัตว์ที่มันคิดคนละอย่างพระเจ้าบอกได้โอกาสแล้วโดดลงไปให้เสือมันกินเลยดูสิบารมีขนาดไหนทุกๆภพชาติทำมานะ อย่างที่เราสวดนะทานบารมีปรมัตถ อุปปารมีและปรมัตถบารมีพระองค์ทำเต็มหมดเลย เนี่ยแล้ววันนี้พระองค์ทรงนะแผ่เครือข่ายพยานเสร็จฤาษีลืมตัวโยมฤาษี5 คนลืมตัวมาพระองค์มาถึงปุ๊บอีกคนก็ยกบาตรอีกคนก็ยกจีวรยกอะไรหมดเลย แต่ก็ยังไม่วายนะอ๋อจะมาหาอุปถากจะพูดคล้ายๆกันในอเนกถ้าเป็นชาวบ้านนะพระเจ้าก็บอกว่าดูก่อน ท่านฤาษีทั้งหลายเราเคยกล่าวไหมว่าเราได้บรรลุธรรมแล้ว ถ้าพูดอย่างนั้นฤาษีก็ แปลกใจเพราะว่าพระองค์อยู่ด้วยกันมาเนี่ย6 ปีพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดเลยว่าเราตรัสรู้แล้วเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทุกคนก็เลยผ่อนคลายทิฏฐิความอีโก้ความอะไรต่างก็ผ่อนคลายลงแล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรม ครั้งแรกก็คือ เขาเรียกว่าอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่วันแรกความจริงยังไม่ได้แสดงนะแสดงเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าอย่างอยู่ในกายของเราเนี่ย ไม่มีใครรู้พระอัญญาโกณทัญญะเข้าฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4แล้วกลับมาเห็น พระองค์ก็ถามอัญญาเห็นไหมว่ารูปมันเที่ยงไหม รูปมันไม่เที่ยงรูปมันเกิดดับมันปริ้งมันกระพริบมันเกิดดับตลอดแต่อัญญาโกณทัญญะเห็นอ๋อรูปมันกระพริบได้นี่ใช่เพราะรูปมันเที่ยงแล้วรูปมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ไหม ผมก็ถามอีกใช่สิมันเป็นทุกข์อ้าวแล้วมันทุกข์เพราะอะไรเพราะมันทนอยู่ไม่ได้ มันทนอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ พระอัญญาอัญญะก็เลยบรรลุพระโสดาบันวันแรกคือวันอาสาฬหบูชาในวันนี้วันพรุ่งนี้15 ค่ำที่ถึงนะพระอัญญาโกณทัญญะบรรลุธรรมคนแรกเลยเพราะเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย แค่วางใจเป็นกลาง เขาเรียกเข้าถึงอริยสัจสี่เขาเรียกว่าวางใจเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่เข้าข้างสุดโต่งต้องฝ่ายความดีและฝ่ายความเลวคือเข้าอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ไม่คือปล่อยวางระหว่างความดีและความชั่วทั้งหลายพระอัญญาก็บรรลุธรรมเป็นองค์แรกเลยและอีก 2-3 วันมาพระองค์ก็ทรงเทศหมดและอีก5 องค์โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิก็บรรลุธรรม โดยการเข้าถึงพระอรหันต์ทุกคนด้วยธรรมเทศนาสุดท้ายก็คืออนัตตลักขณสูตรความไม่มีตัวตน ทุกคนพร้อมหมดเลยบรรลุหมดเลยนี่วันสำคัญในวันยิ่งเนี่ยที่เรายังจำกันได้และไม่ลืมและเราเริ่มมาระลึกถึงและก็ทำบุญบูชาท่านดอกไม้ธูปเทียนที่เราบูชาเนี่ยบูชาแต่พระอรหันต์นะวันนี้เป็นพระอรหันต์ที่เกิดขึ้นมาแล้ววันแรกของโลกต่อมาจะพูดไม่นานเดี๋ยวคนจะหลับกันหมดเพราะหนังท้องก็ตึงหนังตาก็หย่อนนะก็เริ่มกลับเข้าบ้านแล้วต่อมาก็สรุปใจความว่า วันเข้าพรรษาวันหล่อเทียนจำพรรษาและก็วันอาสาฬหบูชาเนี่ยวันนี้เป็นบุญวันดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญกันมาเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐที่เราได้กระทำเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองการเข้าพรรษา